วันนี้ผมจะพาเที่ยวตลาดคลองสวนร้อยปีฝั่งสมุทรปราการ มีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาครับ เช็คเส้นทางจาก Google Map เส้นทางนี้สะดวกและรวดเร็วสุด สายๆ อากาศดีไม่ร้อน พร้อมเดินทางกันครับ ล้อหมุนตอนประมาณ สิบโมงครึ่งไปถึงตลาดก็น่าจะเกือบเกือบๆเที่ยง กะว่าจะกินอาหารเที่ยงที่โน่นเลย ไปเรื่อยๆครับไม่รีบครับ
การเดินทางออกจากบ้านวันนี้ เราจะใช้เส้นทางถนนราชพัฒนา เข้าถนนรามคำแหง ขับไปสบายๆ วันหยุดรถไม่ติด ผ่านบิ๊กซีรามคำแหง เจอสี่แยกร่มเกล้า ให้เลี้ยวขวา เข้าถนนร่มเกล้า ขับกันไปยาวๆเลยครับ การเดินทางไปตลาดคลองสวน หนึ่งร้อย ปี อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ สามารถขับรถเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับได้ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เวลาทำการ ตลาดเปิดทุกวันประมาณ ศูนย์แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดร้านจำนวนมากที่สุด ของจะเยอะและคึกคักเป็นพิเศษ ตลาดคลองสวน หนึ่งร้อย ปี ถ้าใครที่ได้มาเที่ยวที่นี่ จะเหมือนได้เที่ยว สอง จังหวัดเลยแหละครับ เพราะเป็นตลาดที่เชื่อมต่อระหว่างเขตพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ และอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้เราอยู่บนถนนลาดกระบัง มุ่งหน้าไปจังหวัดฉะเชิงเทรา มาฟังข้อมูลกันต่อนะครับ แต่ก่อนนั้นจะรู้จักกันในนาม ตลาดสามพี่น้อง เป็นตลาดเก่าแก่โบราณ ที่เปิดค้าขายสืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า มาจนถึงปัจจุบัน ในอดีตตลาดแห่งนี้เคยเป็นศูนย์รวมการค้าขายของชาวบ้านในย่านเปรง หลวงเพ็ง ลาดกระบัง บางพลี ลาดขวาง ท่าถั่ว บางบ่อ หนามแดง และบางเตย โดยจะมีเรือเป็นพาหนะหลักในการติดต่อค้าขาย และแล้วเราก็มาถึงตลาด หนึ่งร้อย ปีกันแล้วนะครับ
ผ่านซุ้มประตูด้านขวาและซ้ายเป็นที่จอดรถกว้างขวางเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันตินันบุญมั่นมสองทับห้าเลขที่ หก ครับ วันนี้เราจะมาชมตลาดคลองสวนร้อยจีกันครับ มาเลยครับ
ครั้งนี้เรามาเที่ยวตลาดคลองสวนร้อยปีในฝั่งของจังหวัดฉะเชิงเทรา ตัวตลาดนั้นยังคงอนุรักษ์ความเป็นตลาดโบราณ ที่ตัวอาคารบ้านเรือนยังคงเป็นไม้ ภายในมีตรอกซอย ตลาดคลองสวนขึ้นชื่อเรื่องอาหารคาวหวาน แบบโบราณที่หารับประทานได้ยากในปัจจุบัน เมนูที่โด่งดังที่สุดของตลาดคือ เป็ดพะโล้ที่มีสูตรเก่าแก่สืบทอดกันมาหลายรุ่น น้ำพะโล้จะหอมกลมกล่อม เนื้อเป็ดนุ่มไม่เหนียว และนี่ก็ห้อยจ้อหรือหอยจ้อสูตรเด็ดของร้าน เรามาถึงตอนเที่ยงพอดี แวะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊เจง ร้านดังประจำตลาดคลองสวนกันครับ ร้านจะตั้งอยู่บริเวณสะพานเดินข้ามฝั่ง ระหว่างจังหวัดสมุทรปราการและฉะเชิงเทรา
อิ่มแล้วเราก็เดินกันต่อนะครับ ตลาดน้ำมีมากมายหลายแห่ง แต่ละแห่งก็เป็นชุมชนที่มีคุณค่าและความหมายในเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันออกไป ภายในตลาดแห่งนี้เป็นห้องแถวเรียงรายกันเป็นแนวยาว ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ห้อง ทริปนี้เราพามาย้อนอดีตภาพแห่งความหลังและความทรงจำที่ยังคงมีชีวิตที่ตลาดคลองสวนร้อยปี ดินแดนสองจังหวัด นับเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ดำรงชีวิตด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลายและแตกต่าง มีทั้งชาวจีน ชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม แต่สามารถหลอมรวมและผสมผสานกันได้ สามารถอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุข จนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปัจจุบัน
อีกร้านที่น่าสนใจ ร้านหมี่กรอบเจ้าดังที่ตลาดคลองสวนร้อยปี อยู่ร้านสุดท้ายของตลาด ฝั่งฉะเชิงเทรา
ทำสดใหม่ บรรจุภาชนะให้ลูกค้าเห็น สดใหม่ทั้งร้าน มีผลิตภัณฑ์เดียวเลย ลองชิม อร่อยเลย ปกติผมไม่ใช่สายนี้ พอได้เริ่มก็เพลินหยิบไม่หยุดเลยครับ มีกรอบกล่องละ สามสิบห้า สามกล่อง หนึ่งร้อย ครับ จะซื้อไปทานเองหรือซื้อเป็นของฝากก็ดีนะครับ ผมเองก็ซื้อมาหลายกล่องเลยครับ คนขายบอกว่าอย่าเพิ่งปิดฝากล่อง เพราะยังร้อนอยู่ เดี๋ยวไม่กรอบ มีกรอบมีลักษณะเป็นเส้นหมี่สีขาวนำไปทอดจนกรอบ สีเหลืองสวย แล้วนำไปคลุกเคล้ากับน้ำส้มมะขามและส้มซ่า รสชาติเปรี้ยวอมหวาน กลมกล่อมกำลังดี กินเป็น snack ยามบ่ายก็เพลินสุดๆครับ
มาชิมกันอีกร้านที่น่าสนใจ พาริดาเบเกอรี่ ร้านนี้ดำเนินธุรกิจมามากกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นเจ้าแรกของตลาดคลองสวนร้อยปี โดยเป็นผู้คิดค้นสูตรการทำเบเกอรี่เอง ไม่ใส่สารกันบูด ทำขายสดใหม่ทุกวัน โดยมีเบเกอรี่หลากหลายรสชาติ ได้แก่ เค้กส้ม เค้กช็อกโกแลต เค้กฝอยทอง เค้กใบเตย เค้กเนยสด เค้กบลูเบอร์รี่ คุกกี้ ใครสนใจก็เชิญมาลองครับ
มาถึงสะพานไม้ที่เป็นจุดเด่นเรื่องความสูงมาก ในอดีตมีการค้าขายโดยใช้เรือ และเรือที่ใช้มีความสูงมาก จึงทำให้ต้องสร้างสะพานที่สูง ในปัจจุบันนี้จะไม่มีการใช้เรือที่สูงสูงแล้ว มีแต่เรือเล็กใช้สัญจรไปมาครับ
ของดองน่ากินจัง เปรี้ยวปากเลยครับ การดองเป็นการถนอมอาหารทำให้เก็บอาหารได้ระยะเวลานาน กินผลไม้เปรี้ยวได้ง่ายขึ้น มีวิตามินซี ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และเส้นใยอาหาร ช่วยในการขับถ่าย การดองกับการแช่อิ่มต่างกันในส่วนผสม การแช่อิ่มคำนี้มาจากการที่เอาผลไม้มาแช่น้ำตาลให้อิ่มตัว จนน้ำตาลซึมซาบไปถึงเนื้อใน
เดินกันไปเรื่อยๆ ก็มาเจออีกหนึ่งจุดเช็คอิน นี่เลยครับ พิพิธภัณฑ์ตลาดคลองสวน เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ซ่อนอยู่ในตลาดคลองสวนร้อยปี มีประวัติความเป็นมาให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาหาอ่านได้ สัมผัสกลิ่นอายวันเก่าๆ ย้อนวันวาน พิพิธภัณฑ์เป็นบ้านเก่าของคุณบรรจงและคุณจรุงอัศวานิชซึ่งเป็นเจ้าของตลาด ลักษณะเป็นบ้านไม้ห้องแถว ปรับปรุงและจัดแสดงบ้านแบบย้อนยุค มีเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่ง กระเบื้องปูพื้นลายโบราณ ตู้ไม้ติดผนัง เครื่องใช้สมัยก่อน เช่น ตะเกียงน้ำมันก๊าซ ถ้วยชามกระเบื้อง แชมพู สบู่ เราสามารถเดินชมภายในบริเวณบ้านได้ และยังจัดทำโมเดลจำลองตลาดคลองสวนให้ชมอีกด้วย ไปกันต่อเลยครับ
ก่อนกลับผมไม่ลืมที่จะซื้อปลาสลิด หลายท่านมักนึกถึงปลาสลิดบางบ่อ จากอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ปลาสลิดบางบ่อ เริ่มต้นจากการที่ชาวนาบางบ่อ หันมาเลี้ยงปลาสลิดในนาข้าว เนื่องจากพื้นที่เป็นน้ำกร่อย ปลาสลิดบางบ่อ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือ เนื้อแน่น สีขาวอมชมพู มีไขมันแทรก รสชาติดี แตกต่างจากปลาสลิดทั่วไป สรุปผลที่ได้จากการมาเที่ยวครั้งนี้ เป็นตลาดที่มีเสน่ห์แบบย้อนยุค ตลาดคลองสวนร้อยปี มีเทศบาลตำบลเทพราช จังหวัดฉะเชิงเทราและเทศบาลตำบลคลองสวน จังหวัดสมุทรปราการ เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลตลาด ทั้งสองเทศบาลได้ร่วมกันสนับสนุนให้ชุมชนอนุรักษ์บ้านเรือน และวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของตลาด มีอาหารอร่อยดั้งเดิม ของเก่า ของฝาก และบรรยากาศวิถีชีวิตริมน้ำที่น่าประทับใจ ทำให้เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การเดินเล่น ถ่ายรูป และทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว บรรยากาศของตลาดโบราณคลองสวนแห่งนี้ ก็คล้ายกับตลาดโบราณในหลาย ๆ ที่ แต่ที่นี่ยังเป็นธรรมชาติอยู่มากกว่า และผู้คนที่อาศัยอยู่ในตลาด ก็เป็นชาวบ้านตลาดคลองสวนจริง ๆ ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าข้างนอก ที่มาอาศัยพื้นที่ขายของแค่ช่วงวันหยุด ที่จอดรถมีพื้นที่ให้จอดมากมาย ถ้ามาวันหยุดคนอาจจะเยอะนิดนึง แต่โดยรวมดีครับ แนะนำให้มาเที่ยวกัน สวัสดีครับ